พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ
นะมัตถุ
อิมิตสัง
อิมิสัง
มหานาทิยา
มหานาทียา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรักขันตานัง
สุรักขันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สกการเรนะ
สการเรนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่คุณพ่อแสงอุดมจารุมณี
ให้แก่คุณพ่อแสงอุดมจารุมณี
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณบัดนี้
ณบัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ของคุณพ่อแสงอุดมจารุมณี
ของคุณพ่อแสงอุดมจารุมณี
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ขอเจ้าแม่นาที
ขอเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของคุณพ่อแสงอุดมจารุมณี
ของคุณพ่อแสงอุดมจารุมณี
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และขอได้โปรดอนุโมทนา
และขออนุโมทอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณพ่อแสงจาอุดมจารุมณี
ของคุณพ่อแสงอุดมจารุมณี
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
สาธุ ลำดับ